สวัสดีค่ะ ชื่อสุรางดีผลิผลนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ก็ ทำงานมานานนะสำหรับเรื่องรองเท้าเนี่ยก็เปลี่ยนมาเรื่อย นะคะทีนี้ก็มารู้จักกับดอทมูลเนี่ย เนื่องจากว่าเพื่อนใส่แล้วเพื่อนก็แนะนำ นะคะเห็นทีแรกก็ ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไร แต่พอลองใส่ดูก็รู้สึกว่าเดินมันเดินคล่องมากอะคล่องคล่องเหมือนกับเราสวมผ้าใบ แต่ว่ามันสามารถใส่ทำงานได้ นะคะทีนี้รุ่น Pro Series เนี่ย เอ่อ เมื่อเมื่อลองได้ใส่แล้วเนี่ยสามารถทำงานได้เดินคล่องแคล่วนะแล้วเวลาที่เราเลิกจากงานแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถไปออกกำลังกายได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนรองเท้า จะสามารถเดินได้อย่างเหมือนกับรองเท้าผ้าใบชั้นดี ค่ะ
ความประทับใจในรองเท้า Pro Series ของเรา
ความประทับใจเนี่ยเมื่อสวมแล้วเนี่ยนะ กลิ่นเท้าเนี่ยไม่มีนะอันนี้มั่นใจได้เลยไม่ว่าจะถอดออกหรือจะไม่ถอดกลิ่นเท้าไม่มีแน่นอน นะคะแล้วการการเดินเนี่ยที่ประทับใจที่สุดก็คือเราเดินได้คล่องแคล่วคล่องแคล่วกว่าเราอยู่ที่บ้านน่ะอยู่ที่บ้านด้วยความที่เราอายุมากเนี่ยเราจะเดินแบบ ไม่เต็มฝ่าเท้า อยู่ที่บ้านเราก็จะคิดถึงคิดถึงรองเท้า <laughs> ว่าเออถ้าเราใส่รองเท้าจะเดินได้คล่องนะเดินที่บ้านก็เหมือนกับคนมีอายุอ่ะเดินกระงอกกระแงกแต่พอสวมรองเท้าเนี่ยมันมันอัศจรรย์มันจะเดินได้คล่องแคล่วบลื้อเหมือนอายุอ่อนลงไปสักสิบยี่สิบปีอย่างเงี้ยนะไม่ได้พูดเวอร์แต่ว่ามันนั่นคือเรื่องจริงนั่นคือเรื่องจริงที่เราที่เราเจอมา ค่ะ
ขออนุญาตให้พี่สุรังเอ่อให้สโลแกนหรือนิยามสั้นๆกับรองเท้า
อืม
Pro Series ของเรานิดนึงค่ะ
ก็ จริงๆแล้วถ้าเราต้องเดินในชีวิตเนี่ยนะ ก็คิดว่ามันเป็นเป็นอาวุธคู่กายของเรานะมันเหมือนซูเปอร์แมนคู่กายที่ทำให้ชีวิตของเรามันมันเดินเหินสะดวกอะ่ะมันเหมือนกับอายุเราอ่อนวัยลงไปอีกสำหรับท่าเดินท่าอะไรพวกนี้อืมมันช่วยได้มากอะค่ะมัน happy
เริ่มได้เลย
พอได้มาใส่ดอทมูลเนี่ยก็ไม่เคยที่จะคิดเปลี่ยนเลยไม่ว่าจะไปเจอรองเท้าที่ สวยงามนะ pattern ออกใหม่หรือว่าอะไรก็ตามคือใจมันไม่คิดจะเปลี่ยนนะเพราะว่า ก็คิดเลยว่ามันคงไม่ดีเท่าดอทมูลเพราะว่า มันซูเปอร์แมนอะ <laughs> ค่ะ
สำหรับเรา
นะคะไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเลยแล้วก็คงจะใส่ไปเรื่อยๆนะคะเพราะคุณภาพดีจริงๆค่ะ
Walking on air.
ค่ะ
Only you could feel what I'm feeling and walk some steps in my shoes, 'cause I'm walking on air.
I'm walking on air.
Dortmund Shoes, the walking experience.